สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับแม่น้องแชมป์อีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้ต้มปลา ต้มปลาใส่มะกอกพี่น้อง ต้มปลาบ้านเฮา ปลาช่อนเนาะค่ะ เอาข่าตะไคร้ลงไป มะกอกลงไปพี่น้อง อันนี้คือมะกอก มะกอกได้มาแต่ดนแล้วจ้ะ เอาแช่ช่องฟรีซไว้ ใส่ลงไปพี่น้อง ห้าลูกเนาะพี่น้อง มะกอก เปรี้ยวพอบ่เนาะเนาะ ใส่อีกก่อน นี่จ้ะ ผงนัว ผงนัว เกลือ รสดีเนาะพี่น้อง เครื่องปรุงบ่มีหยังหรอกจ้ะ มื้อนี้กะแม่น้องแชมป์จะใส่ทั้งปลาตองนำบ่พี่น้อง ต้มปลาตองใส่นำบ่หรือจั่งใดเนาะ ปลาตองก็มีตัวเดียวตัวน้อยๆ เนาะค่ะ แยกไว้ก็สิ หม้อก็ฟดแล้วเอาปลาลงไปจ้ะ อันนี้คือปลาตองพี่น้อง ต้มปลาตอง ปลาตองใส่นำ อันนี้ก็จะเป็นปลาช่อนเนาะค่ะเนาะ ปลาช่อนนาจ้ะ มาจากขอนแก่นเลยจ้ะ เพื่อนเอามาฝากจ้ะ เอาลงไปเลยเนาะพี่น้อง เอาลงไปเนาะค่ะ ต้มใส่ผักกะแยงนำอยู่จ้ะ ต้มใส่ผักกะแยงเนาะค่ะเนาะ ผ่านไปผ่านมาแวะมาทักทายกินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง บ้านแม่น้องแชมป์ ย้ายกล้องจักหน่อย โยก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 นะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง สิเห็นหน้าแม่น้องแชมป์ เพิ่นว่าให้เอาเข้ามาใกล้ๆ แบบซี้บ่พี่น้อง เฮ็ดก็บ่เป็นพี่น้องจ๋า เอาจั่งซี้เนาะพี่น้อง เห็นทั้งหม้อ เห็นทั้งแม่น้องแชมป์ จ๊ะเอ๋ มื้อนี้ต้มหม้อกระทะจ้ะ ปิดฝาไว้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ปิดฝาให้หม้อเดือดจักหน่อย ตัดต่อบ่เป็นเด้อค่ะพี่น้อง แม่น้องแชมป์ตัดต่อบ่เป็นเนาะค่ะ ถ่ายแล้วก็ลงโลดนะคะพี่น้องค่ะ ผักกะแยงค่ะ ผักกะแยงกับต้นหอม ใส่หม้อก่อน เครื่องปรุงก็มีน้ำปลาร้า ผงนัว ข่าตะไคร้ เกลือ มะกอก ต้มใส่มะกอกจ้ะ แซ่บแซ่บเลยพี่น้อง ปลากับปลาบ้านเฮา ปลาเพิ่นเอามาจากขอนแก่นเนาะจ้ะ ฮอดเวลาก็เฮ็ดกับข้าวพี่น้อง กินเช้าเที่ยงแลงเนาะค่ะ สามเวลา ถ้าอยู่บ้านก็บ่เฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง หาแต่แนวกิน หามาแล้วก็ได้บ่หลายก็กินเบิดเนาะพี่น้อง กับข้าวก็ได้ หาอยู่เบิดมื้อ เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้วค่ะ กดออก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  มือกล้อง นั่งก็บ่ถนัดปานใดเด้อจ้ะเด้อ ครัวข้างห้องพี่น้อง ครัวข้างห้องจ้ะ เพิ่นว่าบ่ให้คนเนาะจ้ะ เอาปลาลงแล้วบ่ให้โคเล่ เพิ่นว่า ย้านปลาคาวเนาะจ้ะ แม่น้องแชมป์จะเอาลงจักหน่อย ให้เพิ่นสุกก่อนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสุกแล้วจั่งมาปรุงรส ไว้ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องค่ะ เปิดเบิ่งเด้อ ใจเริ่มหิวข้าวแล้วจ้ะ ใจร้อนเริ่มหิวข้าวแล้ว ฟดแล้วจ้ะ ฟดแล้ว นั่งเฝ้าหม้อเลยพี่น้อง เสียงหม้อฟดออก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  พี่น้องได้ยินบ่จ๊ะ พี่น้อง น้องนี่เป็นแม่ฮ้าง บ่ได้ไล่ดอกผัวหนี เด้อพี่น้อง โอ้ พี่น้องจ๋า มะกอก ต้มปลาใส่มะกอก มาใกล้ๆ ใกล้ๆ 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 โอ้ย จะเป็นทรายเนาะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ คือบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะ มือใหม่เด้อพี่น้องค่ะ อ๋อ เดือดพดแล้วเนาะค่ะเนาะ ปิดฝาอีกแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เราก็มาคุยกันก่อนเนาะค่ะเนาะ น้องนี่เป็นแม่ฮ้าง บ่ได้ไล่ดอกผัวหนีพี่น้อง แต่ว่าผัวนั่นติ อันนี้คือหน่อไม้ต้มเด้อพี่น้อง หน่อไม้ต้ม เนี่ย ต้มไว้กินกับป่นจ้ะ กินกับป่น กินกับแจ่วปลาร้า เอาออกจากหม้อ นั่งเฝ้าเลยพี่น้องจ้ะ เสียงหม้อฟดออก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  เปิดหม้ออีกก่อนเด้อพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เดี๋ยวก็จะมาชิมกันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็จะมาชิมกันเนาะค่ะเนาะ แม่น้องแชมตัดต่อบ่เป็นเด้อค่ะ ขอโทษขออภัย FC เด้อค่ะ เพื่อนๆ ทุกคนเนาะค่ะเนาะ แม่น้องแชมจะชิมแล้วเด้อค่ะเด้อ สุกแล้วล่ะค่ะ เนื้อปลาขาวมากเลยเนาะค่ะเนี่ย เปรี้ยวได้ที่แล้วพี่น้อง เอาน้ำปลาร้าใส่อีกบ่น้อ ถุงมะขามไปใส่น้อ บ่มีสูตรดอกพี่น้องจ้า ปรุงรสไปเรื่อยๆ ปรุงจนแซ่บพู้นล่ะจ้ะ ครัวข้างห้องเด้อพี่น้องค่ะ อยู่กรุงเทพฯค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยก็จะเอาผักกะแยงลงไปเนาะค่ะ พอแล้วเนาะค่ะเนาะ ระหว่างที่รอก็จะมาปรุงแจ่วมะกอกเนาะค่ะ บัดทีนี้ พี่น้อง ฉันจะเฮ็ดแจ่วพริกป่นเด้อค่ะ ใส่ผงนัวนิดหน่อยเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ผงนัว พริกป่นมีอยู่บ่เนาะบัดนี้ บ่แม่นพริกป่นเบิดบ่เนาะ อยู่ไสเนาะ พริกป่นแม่น้องแชมป์เนาะ กระปุกพริกป่นไปไสละบาดนี้ คือบ่เห็นละบาดนี้ ใส่พริกป่นลงไปเนาะค่ะ นี่ค่ะ บ่เฮ็ดหลายเนาะพี่น้อง <coughs> จ้ำเทื่อเดียวพอเนาะค่ะ เฮ็ดหลายก็เหลือก็บ่ได้เอาไว้เนาะค่ะ เอาส่ำกินพอดีเนาะพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะ เด็ดหอม บ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง นี่เด้อค่ะบัดนี้ โอ้ย แม่น้องแซมลืมตักปลาร้าใส่ แจ่ว แจ่วต้องใส่ปลาร้าเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ปลาร้าก็ได้ เอาน้ำเนาะค่ะนะ น้ำปลาร้าโตๆ นี่แหละนี่ ใส่เล็กน้อย บ่ใส่หลายดอกจ้ะ ใส่เล็กน้อย ใส่น้ำปลาร้า แล้วก็จะมาตักน้ำต้มใส่เด้อ บัดทีนี้พี่น้อง น้ำต้ม แล้วก็มีมะกอกด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะ เป็นแจ่วมะกอกเนาะค่ะเนาะ โคเลโคเลให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะ กับผงนัว กับพริก แจ่วกินกับต้มปลาพี่น้อง ต้มปลาบ่ได้ใส่พริกเด้อจ้ะ ซิม โอ้ย แซ่บแล้วพี่น้อง เอาผักกะแยงลงไปพี่น้อง เอาผักกะแยงลงไป ต้มใส่ผักกะแยงจ้ะ ต้มใส่ผักกะแยง ต้มปลานี่ แซ่บแล้วจ้ะนี่ สุกแล้ว พี่น้อง ต้มปลาช่อน เป็นจั่งใดน้อ บ่เปรี้ยวปานใดพี่น้อง สำหรับผู้บ่กินเปรี้ยวเนาะ จะพอดี ผักกะแยงลงแล้ว กะแยงลงไปแล้ว เดี๋ยวอีกนิดนึงก็จะเอาหอมลงแล้วจ้ะ ปลามาจากบ้านพุ้นล่ะพี่น้อง จากขอนแก่นเพิ่นเอามาฝาก เพิ่นจูบหนอง แต่ก็บ่แม่นว่าปลาซื้อกรุงเทพฯเนาะค่ะเนาะ ปลาบ้านเฮา น้ำบกแล้วจ้ะ กินนำกันเด้อพี่น้อง ต้มปลาใส่มะกอก แจ่วมะกอก จะเอาหอมลงบัดนี้ก็แล้วเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อค่ะพี่น้อง เพื่อนๆทุกคน พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบก็กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดคอมเมนต์ให้ด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ